สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้ก็อยู่กับฐิสานะคะ วันนี้นะคะฐิสาจะพาไปชมเบื้องหลังกองละครเข็มซ่อนปลายค่ะ รับรองนะคะว่าแซ่บแน่นอนไปชมกันเลยค่ะ
แซบอย่างที่ฐิสาพูดไว้ค่ะ อย่างฉากนี้ในละครเข็มซ่อนปลาย เยาวยอดและเฉิดสู้กันอีกครั้ง ฉากนี้เฉิดยอมไม่ได้จริงๆ เพราะมาเห็นเยาวยอดทำร้ายคนในครอบครัว ทั้งแม่น้องชายและล่าสุดก็มาพ่อ มาเห็นแบบนี้สู้สิคะ ปรีเข้าไปตบไม่ไว้หน้า ฐิสาวริฏฐิสาบอกเลยว่าฉากนี้เหนื่อยสุดๆ ขุดแรงที่มีทั้งหมดเพื่อมาไฟกับนุ่นวรนุช ยูโรยศวรรษและก้าวจิรายุก็ช่วยกันห้ามแบบจริงจัง แต่ทั้งคู่ไม่ฟังค่ะ ตบมาสู้กลับ แต่เบื้องหลังกระหนุงกระหนิงซ้อมตบกันบรรยากาศผ่อนคลายมาก ส่วนยูโรก็กวนสมาธิ เอ้ย ช่วยทำให้รีแลกซ์เช่นกันค่ะ
ฉันจะยอมให้คุณตบฉันกลับเลย ไปโรงพักกับฉันเดี๋ยวนี้
พอได้แล้วเฉิด
ฉันไป
หยุดบ้าได้แล้ว
ไปไป ปล่อยปล่อย ปล่อย
ใช่ใช่พี่พี่ก้าวตอนได้ได้ตอนเปิด
ใช่เป็นมือฟาด
กระเป๋าฟาดหน้าค่ะ ไม่ใช่มือตบนะคะ ก็ ก็ด้วยแรงโมโหเขาแล้วค่ะ
เราก็ห้ามเขาละครับ ใช่ครับ ก็ ก็ต้องต้อง ต้องห้ามไม่ได้บ้าง เพื่อให้เขาได้มี ความดุเดือดครับ
มีเนี่ยพี่นุ่นก็มีร่องรอย
ได้ทุกคนเลยค่ะ ยังไงก็คงไม่ไม่น้อยไปกว่านี้ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ฉากนี้แล้วก็ในทุกๆฉากค่ะ จากเข็มซ่อนปลายค่ะ
พักฉากแซบมาดูฉากหวานนานๆที่จะรักกันนะคะสำหรับคู่ของเยาวยอดและลานนา ฉากนี้ย้อนไปเมื่อตอนรักหวาน ฉากที่บูมกิดก้องมาขอนุ่นวรนุชแต่งงาน บรรยากาศสวยๆบนดาดฟ้าโรงแรมทำให้ซีนนี้น่ารักสมจริงมากๆ มากซะจนบูมเกรงจนมือสั่น ตอนที่ล้วงแหวนออกมานุ่นแอบอมยิ้มถึงความประหม่าดูแล้วไม่เหมือนลานนาตอนหน้าทุบเลยค่ะ
พี่เห็นว่าบูมมือสั่น
ใช่ใช่ใช่ ไม่ feel คิดว่าถ้าแบบขอแต่งงานจริง ฝึกฝึกไว้แบบประมาณนะ
แหวนยี่ห้ออะไร
โล ยูโย
เขาไม่ได้ตื่นเต้นแต่เขา professional ไง คือแบบเขาก็แบบดีไซน์ว่าแบบว่าเออเวลาคนที่แบบจะขอผู้หญิงแต่งงานต้องยังไง มือมันก็เลยสั่นอะไรอย่างเงี้ย
ต้องขอบคุณพี่นุ่นนะครับ เพราะว่าพี่นุ่นส่ง inner มาแล้วก็ทำให้ feel เราแบบเหมือนได้ขอแต่งงานจริงๆ แล้วก็พอเขาตอบตกลงว่าแต่งจริงๆจริงๆพอ
จริงบ้า
แล้วเหมือนเราตั้งหน้าตั้งตารอคอยว่าแบบเขาจะตอบว่าอะไรวะแล้วพอเขาพูดคำว่าแต่งค่ะ เราก็เหมือนแบบเหมือน มันก็ว้าวไปเลยแล้วก็แบบ หยิบแหวนมันดีใจอะไรเงี้ยครับต้องขอบคุณพี่นุ่นมากนะครับที่ส่งพลังให้บูม
แน่ๆเลยในใจก็ต้องแบบแน่ๆอะไร
ก็ตั้งแต่คุณแต่งตัวแบบนี้ออกจากบ้านผมก็ต้องขออยู่แล้ว
วันนี้จะมาดินเนอร์กันไงครบรอบสามเดือน
ใช่เลย โอ้ ยังไงก็โดนขอแต่งอย่างเงี้ย
อะไรนะหนู
ยังไงก็โดนขอแต่งงานแน่ๆแต่งตัวแบบนี้เรียกได้ว่าแทบจะเป็นฉากเดียวเลย
หนึ่งในไม่กี่ฉาก
ที่เราคุยกันหวานกันก่อดกันหอมกันแล้วก็โรแมนติกแบบนี้ก็ฝากติดตามความน่ารักของคู่เราด้วยนะครับ
ใช อืม เร็วชนะรีบเชียว ฝากด้วยนะคะเข็มซ่อนปลายค่ะ
มาที่หนุ่มอบอุ่นละมุนของเรื่องอย่างฉันในละครเข็มซ่อนปลายในเรื่องอบอุ่นแบบไหนชีวิตจริงก็น่ารักเหมือนกันค่ะเรื่องนี้เก้าจิรายุรับหน้าที่ร้องเพลงประกอบละครอย่างเพลงฉันอยู่ตรงนี้ซึ่งตรงกับ character ฉันที่พร้อมจะซับน้ำตาและ support เยาวยอดเสมอฟังทีไรก็หวานอบอุ่นทุกครั้งค่ะในห้องบันทึกเสียงหนุ่มเก้าเขาจริงจังตั้งใจมากด้วยความที่เป็นนักร้องอยู่แล้วฟังดนตรีไม่นานเก้าก็โซโล่ได้เลยค่ะ
รักมันร้ายกับเธอ มากไป บอกมาได้ไหมให้ฉันช่วยซับน้ำตา ส่งใจช้ำๆของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริง
แต่จริงๆก็เป็นเพลงที่ผมก็ ผมก็ชอบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยมันจะมีก็ไม่เด็กมากหรอกตอนมหาลัยอะไรเงี้ยมันจะมีช่วงที่ฟัง Blackhead เยอะมากแล้วก็พยายามทำให้มันดีแหละ ซึ่งแบบต้นฉบับเขาก็ดีมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยยากนิดนึงอะแต่ว่า ใช่ใช่แต่แต่ก็ดีว่าพี่ๆทีม เพลงทีม produce เขาก็เขาก็ช่วยให้ความมั่นใจกับเรา ก็เขาตั้งใจให้มัน มันสื่อสารความรู้สึกตัวละครอะไรเงี้ยแหละร้องแบบ อบอุ่น แต่ไม่อ่อนแอ
ใครยังไม่ได้ฟังเวอร์ชั่นของเก้าจิรายุไปหาฟังกันได้ใน YouTube ค้นหาเพลงฉันอยู่ตรงนี้ก็เจอเลยค่ะ
พักความสนุกกันก่อนนะคะ แล้วช่วงหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ กลับมาช่วงนี้ยังมีความสนุกมาให้ทุกคนได้ชมกันต่อค่ะ
มาที่ละครในรอยทรายเดินหน้า fitting เสื้อผ้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะผู้จัดกีตาร์ศิริพิชญ์ลงรูปเป็นน้ำจิ้มแบบรัวๆเลยค่ะวันนี้ทีมนักแสดงผู้กำกับก็รวมตัวกันมาอ่านบททำความเข้าใจกับตัวละครในเรื่องทั้งไมค์ภัทรเดช ฐิสาวริฏฐิสาอ้นสราวุธทศรวิชาและบอสนวไพบูลย์ซึ่งทุกคนก็ตั้งใจมากช่วยกันระดมความคิดและตีโจทย์ตัวละครกันอย่างเข้มข้นงานนี้ผู้จัดปลื้มใจจริงๆที่ได้นักแสดงเจ้าบทบาทมารวมตัวกันอย่างปังๆในเรื่องนี้ค่ะ
ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับช่องแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับผู้ชมฐานแฟนละครของช่องเจ็ดไว้ด้วยนะคะรับรองว่ามาพร้อมกับความสามารถที่ พลังแล้วก็ล้นเหลือแน่นอน
คือปกติที่เราทำงานอ่ะเราก็ว่าเราตั้งใจแล้วเราพยายามคิดกับตัวละคร background ของตัวละครเราคิดมันลึกมากแต่วันนี้มาเจอพี่อ้นอ่ะ เออ มีอีกหลายอย่างที่เราไม่รู้
จนมาเป็นเรื่องนี้ได้เล่นด้วยกันครั้งแรกเลย
ครับ ครับแล้วด้วยบทด้วยอะไรแบบมันมันใช่ด้วยด้วยความที่บทของเขาเนี่ยต้องเป็นฐิสาเลย
ตื่นเต้นครับ ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ สวัสดีแฟนๆช่องเจ็ดด้วยนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ก้าวมาตรงนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ดี คุณกีตาร์ก็ให้เกียรติมากๆครับ
รู้สึกว่ามันท้าทายมากแล้วโทก็ไม่เคยไม่เคยเจอ character หรือบทแบบนี้ มันก็รู้สึกว่าตื่นเต้น แล้วก็คิดว่าจะตั้งใจทำให้เต็มที่ครับผม
ผมว่าอยากจะทำให้มันดีครับใช่
ตัวจ่าแดนเนี่ยค่ะก็จะเป็นเหมือน sidekick อะค่ะแล้วก็จะเป็นตัวสีสันของเรื่องด้วยเช่นเดียวกันเชื่อว่าละครเรื่องนี้ มันจะเป็นละครที่มีคุณภาพอีกหนึ่งเรื่องของช่อง Ch7HD ของเราค่ะ
ติดตามความเคลื่อนไหวของละครในรอยทรายจากค่ายมากกว่าฝันทางข่าวบันเทิงที่ช่อง Ch7HD ได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ที่สาก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ออกไปไม่เอาฉันจะเอาตังค์
ยูโรยศวัฒน์นะครับ
ออกไป
อยากเข้าเส้นทางบันเทิงอ่ะ ให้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 
เติมเกมใช่ไหมพี่บอกพี่มา
แย่งผมนะ
ดูแล้วมีแต่คน
ดิวกับผมไม่ใช่เหรอ
สามคนแล้วเนี่ยคุณดูเออจะเอาตังค์ไปเติมเกมใช่ไหมเออจะเอาตังค์ไปเติมเกมใช่ไหมเนี่ยแบบได้
แม่นั่งอยู่ตรงนี้
เอ็กซ์ต้ามาแล้วก็จะไม่บอกแม่ แม่แม่คะ ลูกแม่จะเอาตังค์ไปเติมเกม จับไต่ได้แล้ว
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.